เอาละผมก็ซื้อได้นะครับผมเนี่ยฝูรายการ Lankaboy นี่คือผมในช่วง Boy Review กันอีกแล้วครับผมก็สำหรับ อี พีนี้ครับผมจะมารีวิวของเล่นในซีรีส์ก็อตซิลล่ากันอีกแล้วนะครับผมได้ spoil ไว้ในชุมชนของทาง YouTube นะว่าวันนี้จะ spoil อะไรนะผมก็แน่นอนครับจะเป็นของเล่นในซีรีส์ก็อตซิลล่าอีกเช่นเคยนะครับผมแต่ว่าจะไม่ใช่เป็นก็อตซิลล่านะแต่ว่าจะเป็นอยู่ในงาน sh monsterarts เหมือนกันนะครับผมก็โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมก็ เรามารีวิวกันเลยนะผมก็วันนี้นะผมจะมารีวิวเจ้า แตนแตน เห็นไหม นี่ครับ คือเจ้า sh monsterarts Fire Rodan นั่นเองครับหรือว่าที่รู้จักกันอีกในอีกชื่อหนึ่งก็คือ Radon นั่นเองครับซึ่งชื่อโรแดนเนี่ยมันเป็นชื่อของทางอเมริกานะส่วนชื่ออ่าโรเอ่อราดอนนะครับจะเป็นชื่อของทางญี่ปุ่นซึ่งในคลิปนี้นะผมจะขออนุญาตพูดเป็นของทางญี่ปุ่นดีกว่านะเพราะว่าไอ จากตัวเนี้ยเป็นตัวที่มาปรากฏในเรื่องก็อตซิลล่าปะทะเมกาก็อตซิลล่าสองนะครับหรือว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เออซึ่งไอเมกาก็อตซิลล่าที่ผมเคยรีวิวไปก็คือ ตัวนี้ปรากฏตัวในเรื่องเดียวกับตัวนั้นนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถกดตัว ไอ ตรงนี้ได้นะผมก็โอเคเหมือนเดิมครับผมจะไม่ได้มาเจาะลึก ในส่วนรายละเอียดของอ่าเขาเรียกว่าอะไรตัวหนังนะผมจะมารีวิวเฉพาะตัวงานแล้วก็ของเล่นเฉยๆนะผมก็โอเคเราก็มาดูกันที่หน้ากล่องกันเลยนะผมหน้ากล่องก็จะเขียนบอกว่าเป็น sh monsterarts เหมือนเดิมนะผมแล้วก็มีคำว่าโอ้ยอันนี้เลื่อน Fire Rodan ตรงนี้นะครับก็คือ Radon นั่นแหละนี่เป็น Radon ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามนะครับผมจากหนังเรื่อง Godzilla ปะทะเมกา Godzilla สองอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วแหละปุ้ยทำไมไม่รู้นะครับก็โอเคตัวนี้นะครับเห็นไหมเป็นงาน Godzilla ในปี สองพันสิบสอง นะครับก็ถือได้ว่าเก่าแล้วเหมือนกันนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง นะครับแล้วก็เป็นของ Tamashii Nation Bandai เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ข้างบนนี่ก็จะเขียนว่า Fire Rodan นะครับ นี่แล้วก็มีหน้าตรงนี้หนึ่งทางข้างๆนี่ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ก็เหมือนกัน Fire Rodan นะครับ Radon Rodan นะแล้วก็ข้างล่าง ประมาณนี้ส่วนนี้ครับข้างหลัง นี่ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยครับ อ่านไม่ออกนะผมก็นี่ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะก็จะมีตัวงาน แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีเอฟเฟกต์ไฟนะครับ แถมให้ถึงสองอันนะครับผมใช้สำหรับราดอนเองกับก็อตซิลล่านะครับ แล้วก็จะมีเป็นหัวของทางเมกาก็อตซิลล่าครับที่ที่มันโดนเอ่อราดอนจิกตาไปอ่ะเออเนี่ยเห็นไหมมีแถมมาให้นะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวงานตรงนี้นะครับ บอกว่ามีทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมก็โอเค จากหนังเรื่องนี่นี่นี่หนังนี่นี่นี่โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ผมแกะข้างบนนะครับ อันนี้ อ่าก็ซึ่งขอบอกกันนะว่าตัวนี้เป็นงานที่ผมว่าค่อนข้างจะหายากเลยนะครับ เพราะว่า คือส่วนมาก ไม่ค่อยจะเห็นขายตามกลุ่มเท่าไหร่นะครับ ผมบอกว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะหายากตัวหนึ่งนะครับ นานๆจะเห็นทีในกลุ่มก็พอเห็นปุ๊บก็ไม่รอช้านะครับ รีบ สั่งรีบซื้อมาเลยนะครับ อันนี้เป็นงานมือสองนะไม่ใช่มือหนึ่งนะโอเค แกะกล่องมาจะเจออย่างแรกครับ ผมจะเป็น ใบคู่มือนะครับ นี่ นี่ฮะเห็นไหมก็จะบอก วิธีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งติดตั้งฐาน นี่เห็นไหมการเปลี่ยนหัวแล้วก็การใช้เอฟเฟกต์ไฟต่างๆนะครับ ผมก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับมาดูที่ตัวงาน นี่ผมขออนุญาตซูมออกหน่อยปั๊บอ่า จะไปมาในลักษณะถาดใสตามปกติทั่วไปนะครับ นี่คือถาดที่หนึ่ง แล้วก็นี่ถาดที่สองนะครับ ผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูนี้ก่อนนะ ในถาดนี้เขาก็จะให้มาเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรเป็น เป็นไม้อย่างเงี้ย ไม้ไม้ไม้ไว้สำหรับตั้งฐานเป็นขาตั้งเออแล้วก็จะมีเป็น เออเขาเรียกอะไรนะแผ่น plate ไหมแผ่นแผ่นไว้สำหรับ ตั้งอ่ะเป็นแผ่นรองอ่ะเออ มีมาให้ถึง สามอันนะครับท่านผู้ชมนี่ หนึ่งนะครับอันนี้เป็นน่าเป็นไว้สำหรับตั้งตัวงานนี้นะครับ ก็คือเขียนว่า Fire Rodan นะครับ อืมแล้วก็จะมีอันนี้เป็นเขียนว่าเขียนว่าเป็น Pteranodon อ่า Forever นะครับผมจากคาซุมะโอกินะครับผมก็ที่จริงเจ้าเอ่อราดอนตัวนี้นะครับ เคย ไม่เคยสิเป็นจะเป็นเคยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นไดโนเสาร์พันธุ์เพทราโนดอนนะครับ แล้วก็น่าจะโดนรังสีอะไรทำให้กลายเป็นตัวอย่างนี้นะผมแล้วก็จะมี ถาดแถมให้อีกอันนึงตรงนี้นะครับ ผมก็ โอเค แล้วก็เอ่อจะมีเป็น ที่รองใสๆอย่างนี้มาให้นะครับ อีกสองอันอ่าโอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนี้ โอ้ว้าวว้าวโอเคที่มาถึงพระเอกของเรานะครับ ก็คือเจ้าราดอนของเรานั่นเองครับ นี่เห็นไหมแกะกันดูกันเลย เห็นไหมครับ ก็ตอนที่ผมบอกไปข้างต้นนะมันจะมีเอฟเฟกต์ไฟแถมให้ถึงสองอันนะครับผมนี่คืออันแรกครับ นี่จะเป็นไฟของราดอนเองนะครับผม อันนี้ สีชมพูนะครับ ไหนกล้องโฟกัสป่ะ นี่นะฮะโอเค ทางนี้ก่อน แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ คืออันนี้สวยมาก นี่ เป็นไงครับ นี่คือเอ่อลำแสง Atomic Breath ของก็อตซิลล่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครับ ก็คือก็อตซิลล่าในในหนังเรื่องนี้นั่นแหละนะ ที่มันได้ รับพลังหลังจากที่ราดอนอะบินไปให้พลังมันอะมันก็เลยมีพลังไฟด้วยนะทำให้ลำแสงมันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนี่ไว้เล่นสำหรับตัวนั้นได้นะครับ แต่ผมยังไม่มีครับตัวนั้นก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าขอดมหน่อย อือกลิ่นยางนะ เออพัสดุอันนี้นะเป็นออกแนวยางๆนะครับ วัสดุไม่ใช่พัสดุวัสดุนะครับ ยางๆแล้วก็ลงสีเป็นเหมือนกับเป็นอะคริลิกเป็นอะไรผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่ว่าอันนี้คือ สวยมากครับผมบอกเลยยอมรับเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เจ้า หัวของเมกะก็อตซิลล่า นั่นเองครับ นี่ แต่ตรงนี้ก็คือตามันจะหายไปข้างนึงนะครับ ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่านะ อ่ะผมซูมให้แล้วกัน เห็นไหมตามันจะ ข้างหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตส่องแฟลชดีกว่านะ จะได้เห็น เห็นเห็นเหมือนกัน อ่ะ เห็นไหมข้างหนึ่งจะเป็น เหลืองๆนะครับ แต่ว่าอีกข้างหนึ่งจะเป็นดำๆอย่างนี้ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้สำหรับเปลี่ยน สำหรับเจ้าตัวนู้นก็คือไว้สำหรับเปลี่ยนได้นะครับนี่อ้าปากได้นะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยนนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งไอ้นี้หน่อย นี่เห็นไหม นี่เป็นใสๆอย่างนี้เลยนะ สวยมากกับสองอันนี้ นะโอเค โอเคเรามาดูกันที่พระเอกของเรากันบ้างนะครับ ผมนั่นก็คือเจ้าราดอนนั่นเองครับ อ่ะ มาครับตินแตน นี่ก็ตัวรู้สึกตัวจะไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับ รู้สึกว่าตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับ ผมแล้วก็จะเป็น action figure เหมือนเดิมนะครับ ผมนี่ ดูครับ ก็สามารถขยับได้ เกือบทุกขยับได้เกือบทุกส่วนครับ ตรงช่วงนี้ขยับไม่ได้นะครับ ปีกขยับได้ อ่า เห็นไหมแล้วก็ ปาก เปิดได้นะครับ เห็นไหม อ่ะปากเปิดได้นะผมแล้วก็ในช่วงลำคอก็สามารถขยับ ได้นะครับ จัดท่าได้ต่างๆนานาก็คือเป็น action figure เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้เป็นราดอนนะฮะ แล้วก็ขาเหมือนกันครับ ก็สามารถขยับได้จัดท่าอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงหางอ่าก็ขยับได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวงานจะเป็นออกแนว พลาสติกผสมยางเหมือนเดิมนะครับ ไหนดูดิตั้งนี้ได้ป่ะ นี่ตั้งได้ด้วยนะครับ ผมก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆกันหน่อยดีกว่านะ สักนิดนึง นี่เป็นไงครับ Fire Radon หรือว่าโรแดนนั่นเองครับ การลงสีผมว่าค่อนข้างจะอืมสวยนะ เหมือนกับเหมือนกับในหนังเลยอะแล้วก็ เอ่อ นี่ดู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 เห็นไหม นะรายละเอียดงานก็ค่อนข้างใช้ได้นะแต่ผมไม่ชอบนิดนึงตรงที่ ตรงนี้ฮะมันจะเป็นเหมือนตะปุ่มตะป่ำอะไรเยอะแยะไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ แต่โดยรวมแล้วถือว่าสวยนะครับดูข้างหลังจะมีเป็นอะไรแหลมๆตรงนี้ข้างหลังด้วยครับเขาข้างหลังนี้ อ่า โอเคครับก็สำหรับใครที่อยากเป็นอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะก็บอกก่อนเลยก็คือว่าตัวนี้นะครับหาค่อนข้างที่จะยากนะครับผมก็ คือผมอยู่ในกลุ่มของเล่นมาก็ตั้งนานแล้วแต่ว่าตัวนี้ก็คือ สมมติเอ่อสักปีหนึ่งอ่ะคนโพสต์ขายประมาณสักสองครั้งได้นะก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะหายากนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวที่เก่าแล้วเออตั้งแต่ปีสองพันสิบสองอ่ะแล้วก็ส่วนราคานะครับจะอยู่ประมาณสัก สามพัน บาทได้นะครับ สามพัน บาทบวกลบนะครับผมก็นี่ อ่า นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า ราด้อนของเรานะครับผมก็ขออนุญาตไม่ได้เอ่อตั้งฐานให้ดูนะครับผมก็ปกติทั่วไปนะครับก็โอ้โหเหมือนกับในกล่องครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ ตั้งฐานได้ปกตินะครับโอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้ในรายการลังกาบอยช่วง Boy Review รีวิวของเล่นในซีรีส์ก็อตซิลล่าวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าผมจะเป็นรีวิวอะไรก็ อย่าลืมติดตามรับชมได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายฝากไปกับเจ้า Fire Rodan หรือ Radon นั่นเองครับ บ๊ายบาย นี่